สวัสดีครับ วันนี้พามาหาดักจิ้งหรีด จีโป่มแหละ ดักด้วยกระบอกไม้ไผ่ เอ้ย กระบอกท่อ PVC ไป เดี๋ยวดักให้ดู นี่ขุยอีหนิด โขไทยเรียกอีหนิด ไม่ต้องขุดเยอะนะครับ ไม่ต้องขุดให้ปวดมือ กลไกมันก็ไม่มีอะไรมาก เสียบเลย แค่นี้ละ ดัก อย่าไปให้มันตั้งเกิน นี่ แค่นี้ 10-20 นาทีเข้ามาดู ไปต่อ นะครับ พามายามหลังแรก โดนแล้ว โดนแล้ว ไป เดี๋ยวเก็บก่อน <coughs> ดูอันที่สอง อันที่สอง โอ้ ติด นี่ นะครับ เดี๋ยวเก็บก่อน ตัวที่สอง อันที่สอง ตัวที่สอง ไป สองตัว ตัวอันที่สามสิ สองอัน สองตัว สาม ว้า อันที่สามไม่ติด ไป เดี๋ยวเก็บเลย อันที่สี่ อันที่สี่ อันที่สี่ก็ไม่ติด ไป เก็บเลย เดี๋ยวอันที่ห้าเลย ดักไปหกอัน อันที่ห้า โอ้ ติดครับ ติดครับ ไป เดี๋ยวเก็บก่อน ไป ห้าอัน สามตัวละ ไป เดี๋ยวไปชมอีกอันนึง มา อีกอันนึง ติดไม่ติด ติดไม่ติด โอ้โห มีแต่ขี้ดิน ไม่ติดครับ มา มันดักไว้ มาครับ พามาดูอีกห้าอัน เนี่ย ถ้ามีขี้ดินอุดตรงนี้ อากาศติดสูงนะครับ นี่ ติดนะครับ อันแรก ไป เดี๋ยวเอาออกก่อนนะครับ ดูอันที่สอง อันที่สอง โอ้โห ขี้ดินมาอุดเต็มเลย ไป ดูอันนี้ อันที่สาม โอ้โห ติดครับ ติดครับ ไป เดี๋ยวเก็บก่อน เรื่อง เอาเรื่อง เอาเรื่อง ไป ดักติดๆ กันเลยนะครับ นี่มันจะตั้งหน่อย ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะ โอ้ย ติดครับ ติดครับ ตัวใหญ่ดีนะครับ นี่ ไป เดี๋ยวจัดการก่อน ดูอีกอันนึง ติดหรือเปล่า โอ้ย มีขี้ดินอุดนะครับ ไม่แน่ ไม่แน่ ติดไหม โอ้ย ติดครับ ติด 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 นี่ เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง นี่ มันหลายตัวแล้วนะ ไป เอาเก็บก่อน นี่นะครับ 10 อันเอง ได้เกือบ 10 ตัวแล้วเนี่ย กี่ตัวแล้วเนี่ย สอง สี่ หก เจ็ดตัวไปแล้วอะ เออ ถือว่าหมานอยู่ ไป กลับ ดักแค่ลองๆ มาดักนะครับ